มาเก็บมะเขือค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ลูกใหญ่เฉยๆนะคะ แต่ว่าอ่อนอยู่นะ น่ากินมากๆเลย เห็นไหมคะ แล้วก็เล็กจะมาเด็ดใบด้วยนะคะ เด็ดใบออก ใบที่ใหญ่ๆ เด็ดออกเลย ให้โปร่งๆนะคะ เพราะว่าถ้าใบทึบอ่ะ คือมะเขือจะไม่ดก เพราะว่าไม่โดนแดดค่ะ แสงแดดทำให้มะเขือดกนะคะ แสงแดดปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ ลูกเล็กๆนี่อยากกินแบบอ่อนๆ เก็บไปเลย เดี๋ยวพาไปดูผักค่ะ สวยมากเลย จะบอกว่าดินแบบนี้ก็ปลูกผักได้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มีลูกแดงๆ เก็บไปเลย เนี่ยค่ะ โห นี่ถ้าแบบส้มๆแบบนี้ก็เก็บนะคะ เห็นไหม มะเขือถ้าเริ่มแก่แล้วใบจะเหลืองนะคะ มันจะไปบำรุงที่ นี่ค่ะ ลูกของมะเขือ สวยมากเลย สีส้มๆแบบนี้ก็เก็บไปได้เลยนะคะ มะลิ <laughs> หมาของคนแถวนี้ค่ะ หมาคนข้างนามาขอกินอาหาร เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เยอะเลยนะนี่ โน่นโน่น ตรงนู้นก็มีค่ะ เห็นไหม มือเดียว มือเดียว เดี๋ยวหักนะคะ สองลูกนี้ อุ้ย ลูกนี้พอดีเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ เก็บตลอด เก็บหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมารดน้ำ เดี๋ยวพาไปดูผักค่ะ นี่เป็นมะเขือเทศพื้นเมืองนะคะ คือเดี๋ยวเล็กจะมาเก็บไปใส่ส้มตำนะคะ เยอะนะคะ เยอะ เก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว แบบมะเขือเทศที่ยังไม่แดงแบบเนี้ยสามารถเก็บได้นะคะ พอเราเอาไปวางไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะแดงเอง ถ้าเก็บแบบแดงแล้วก็ลูกแตกเลย ก็คือมันจะไม่สวยนะคะ ก็คือนานไปมันจะแตก มันจะเน่าไว นี่ อันนี้ใส่น้ำพริกแล้วก็ส้มตำอร่อยมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนะ มาเก็บมะเขือ มะเขือแล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็พวกผัก ผักสลัดก็มีอยู่ที่แปลงข้างในนะคะ อันนี้เล็กมาถ่ายให้ดู นี่ เห็นไหมคะ ใส่ปุ๋ยคอก ดินแบบนี้ก็ปลูกได้ เล็กจะให้ดูนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับดินเลย ดูแตกด้วย นานๆทีนะคะ มารดน้ำ ดาวเรืองก็ยังสวยนะคะ มันเป็นตอนเย็นนะ แสงอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ทำส้มตำเย็นนี้ค่ะ ยังมีอยู่ข้างใน นี่ ดกมากนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม ด้านล่าง ก็มี ไม่เกี่ยวเลยว่าดินยังไง เห็นเม็ดดำๆนั่นเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ L1 L1 เล็กเอามาหว่านหว่านโรยๆเลย ผักกาดนี่เหมือนกันค่ะ และอันนี้ดาวเรือง นี่รอแป๊บเดียวนะคะ บานเต็มนี่เลย อันนี้ไม่ได้เด็ดยอดนะ มันแตกกิ่งเองนะคะ ใส่ปุ๋ยที่บอกเลย แล้วก็ผสมใส่ปุ๋ยคอกด้วยก็ได้ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยคอกก็ไม่ต้องใส่ นี่ อันนี้ให้ดูผักกาดค่ะ ความจริงคือมันเขียวนะคะท่านผู้ชม แสงมันเป็นยังไงเนี่ย ก็มะละกอกำลังงามเลย เห็นไหม เขียวสวยมากๆเลยนะคะ นี่จะมืดแล้วค่ะ มาถ่ายให้ดูว่าคือดินแบบนี้ดินคูสระนะคะ ดินแดงๆเลย เราก็สามารถปลูกได้นะคะ เนี่ยจริงๆแล้วเก็บไปปั่นได้แล้วนะคะ นี่เอาไปทำกับข้าวได้แล้วไปลวกนะคะ เอาไปแกง เอาไปทำแกงอ่อมได้หมดเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็ดาวเรือง แล้วก็มีนี่เล็กมาปลูกฝรั่งนะคะ ชอบกินฝรั่ง ก็มาเด็ดออกนะคะ ยังไม่ให้ติดลูก เดี๋ยวรอก่อน ให้มันโตกว่านี้ก่อนนะคะ มีดาวเรืองแล้วก็ให้ดูสุดท้ายค่ะ สุดท้ายให้ดูฟักทอง นี่ ฟักทองเห็นไหมคะ ติดดอก ติดดอกยาวไปนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะเลื้อยยาว ไม่น่าเชื่อว่าติดลูกแล้วนะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ ให้เลื้อยไปตามแบบธรรมชาติเลย ตามใจชอบเลยเนาะ เดี๋ยวให้มียอดเยอะๆ ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ <laughs> อันนี้ไปเกี่ยว เอามือไปเกี่ยวข้าวโพดละ นี่ดาวเรือง ดาวเรืองต้นนี้จะไม่ค่อยสวยหน่อย เพราะว่าตอนที่เล็กย้ายมาน่ะ คือเริ่มมีดอกแล้วนะคะ <laughs> มันก็เลยโตไม่เต็มที่ พอมาอยู่ตรงนี้ย้ายดินใหม่ สถานที่ให้ใหม่ก็เลยโตไม่เต็มที่ จริงๆมันต้องต้นโตกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็ดอกดกนะท่านผู้ชมดู ดอกดก อันนั้นก็จะเป็นมะละกอ มาถ่ายให้ดูเนาะว่าจริงๆแล้วดินแบบไหนก็ปลูกได้นะคะท่านผู้ชมให้บำรุงดีๆ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกบำรุงรดน้ำให้มีแสงแดด แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ ที่เรามีธาตุ NPK ครบเนาะอย่างเงี้ยก็สวยได้ค่ะ พืชต้องการธาตุอาหารให้ครบนะคะ ขนาดดินใหม่ยังปลูกได้เลยค่ะ เห็นไหม ผักยังปลูกได้เลยท่านผู้ชมเนาะเห็นไหม สวยเขียวนะคะ เนาะเดี๋ยวเล็กจะพยายามมันรดน้ำบ่อยๆนะคะ มันจะได้เติบโต ทางนู้นก็ฟักทองค่ะ เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ มาทักทาย มาเน้นย้ำว่าดินอย่างไรก็ปลูกได้ดูแลเอาใจใส่นะคะ ใส่ปุ๋ยให้อาหารต้นไม้ให้ดีนะคะ แค่นี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ